สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะนี่ก็เป็นช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม เกมดอเช่นเคยโว้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox เกมดอนะคะ แต่ว่าจะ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 เล่นคนเดียว โอเคไป เล่นคนเดียวเพราะว่าตอนนี้คือฉันน่ะไม่เล่นไม่ได้เล่นกับเพื่อนค่ะทุกคน ขาดนั่นแหละขาด ฉันไม่ได้เล่นกับเพื่อน ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าคือ เพราะคือตาที่แล้วค่ะทุกคน คือฉันน่ะลอง คือตอนก่อนคือฉันน่ะร้องไห้ แต่ว่า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะกาแฟทำคือกาแฟอะทำฉันน่ะจนร้องไห้ กาแฟทำนิสัยแบบนิสัยไม่ดีค่ะทุกคน แต่จริงไม่เป็นไรหรอก เอาแล้วคนนี้แล้วเรานี่สปีดจะมาซื้อหาพ่อหาแม่มึงอะ เอ้า เอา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 ทำไมเขาเป็นหนูอะ เออโอเค ฉันเป็นนุกได้ยังไงวะ เล่นคนเดียวนี่ซ้ำนะเพื่อนเล่นเนี่ยเออไม่ใช่ไม่อยากเป็นนุกอะ ไปตายได้ไหม โคตายได้ไหม เข้าตู้ตายเถอะ อยากเข้าตู้ตายอะตายเลย ไม่อยากเป็นหนู มันไม่สวยมันเท่ตายเดี๋ยวนี้เลย ไม่กูไม่ชอบเท่นะเว้ย ตายเลยตายเลยไม่ชอบเท่นะเว้ย เมื่อจะตายเนี่ยเป็นอะไรมากปะ เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว จริงๆถ้ารันมาน่าจะตายได้เลยค่ะทุกคนโอเคได้ไปหารันดีกว่าแล้วจะได้ตาย อืมโอเค ห้องที่สองห้องที่สาม จริงๆฉันไม่ได้บอกก็ได้นะฉันต้องฉันต้องไปตายอ่ะด้วยกันฉันต้องไปนี่เพราะฉันไปนุกไปแล้ว ไม่ต้องเก็บตังค์เหอะฉันต้องไปตาย แล้วลูกแล้วลูกสาวฉันเป็นแล้วลูกสาวฉันเป็นไรทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะทุกคน ขาดนั่นแหละขาดเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ โอ้ไม่ต้องไปส่งสูงก็ได้เว้ย ไม่ต้องไปก็ได้นะเว้ยไป ห้องที่เจ็ดฉันต้องไปตายอ่ะไม่ไม่อยากเป็นนุกเพราะนุกมันให้อ้าว รู้เลยว่าห้องที่แปดห้องอะไรเนี่ยรู้เลย รู้เลยค่ะทุกคน รู้เลย รู้เลยห้องที่แปดห้องอะไรอ่ะ เป็นห้องอย่างนี้แหละห้องที่แปด มุกฟ้าไม่รู้น่าจะโหลดไม่เสร็จมั้งก็เลยรู้อ่ะ มันต้องตายอ่ะเป็นอะไรมากปะ
Three, two,
บอกตายก็ได้โอเค
one, K O.
วิว ก็ตายเพราะว่าฉันอ่ะไม่อยากเป็นหนู มามาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เคกด ปั๊บเฮ้ยเรียบร้อย เอ้ยตัวนี้คือฉันน่ะเหนื่อยมาก กาแฟอ่ะเป็นคนนิสัยไม่ดีทำฉันจะร้องไห้แต่ว่าฉันจะเป็นหนูอีกไหมเนี่ย เอาฉันเสียตังค์ไปอุ้ย เสียไปร้อยบาทอ่ะ โอ้โห เป็นอะไรมากวะเป็นอะไรมากปะ เอาเธอแล้วฉันตายแล้ว แล้วฉันตายแล้วฉันจะเป็นหนูอีกเหรอ ก็ไม่อยากเป็นหนูก็ เป็นทำไมวะหนูเนี่ย เวลามาอะไรเป็นหนูตลอดเลย เวลามาอะไรไม่เป็นหนูตลอดเป็นหนูตลอดมันใช่เรื่องไหมอ่ะ เป็นหนูตลอดเลย แล้วไม่เป็นไรหรอกเป็นหนูไปเถอะเพราะว่า เรื่องเล่นคนเดียวได้เป็นหนูหมดเลยเวลามาเป็นหนูตลอดอ่ะฉันไม่รู้ว่ามันทำไม่ชอบอ่ะ ไปห้องที่สองห้องที่สาม ห้องที่สี่ ตาก็ยังเล่นกับเพื่อนอยู่ดี เราคิดว่ารันตา แน่นอน เสียงอะไรอ่ะ เออตัวนี้อีกแล้วเหรอ หรือว่าอีกแล้วหรอ ไปห้องที่หก ถือว่าเป็นหนูไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าจริงๆฉันไม่อยากเป็นนะฉันอยากเป็นไอ้เจ้าหญิงมากกว่า จริงๆถ้าเป็นหนูมันไม่ควรแบบ มันไม่ควรมากๆอ่ะ ฉันอยากควรมากไม่อยากเป็นหนูจริงๆ แต่ฉันไม่อยากเป็นหนูอ่ะจะเป็นทำไมนักวะ ไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ เกมเอ้าทุกคนขอโทษทีกระโมโทรมาแป๊บหนึ่งกระโมโทรมา เอามาอีกแล้วเมื่อกี้กระโมโทรมา กระโมโทรมาแต่ว่าฉันต้องไม่ตัดแต่งแน่เลยอ่ะเป็นอะไรมากป่ะไปข้อที่สิบ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ แล้วเรื่องฉันเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ โอ้โหเข้าปืนแล้วหานานอีก มันจะเจอไหมเนี่ยเอาแล้วเจอแต่แรกเลยเนาะไอ้ ไป เปิดเปิดเอาเปิดไปสิ ทำไมมึงไม่เปิดวะ เดินไปสิ ทำไมมึงไม่เดินไป ฉันต้องเล่นถึงห้องห้าสิบพอได้ไหมแล้วเขาต้องไปตายเพราะว่าไม่งั้นก็อ่านนานเกินไป โอ๊ยทำไมฉันเจออันนี้ตลอดเลยเป็นอะไรมากปะ ปะ โปรดดังไปปะ โปรดดังไปมากปะ ปะไป มึงจะมาโปรดดังซ้ำอีก หากุญแจไม่เจอกุญแจอยู่ไหนวะ เอ้าอยู่นี่โอ้โห หาตั้งนานเนาะ เนี่ย ห้องที่สองเอ้าเมื่อกี้จะเห็นเป็นห้อง เจ็ดสิบสองไม่ใช่หรอ สิบสาม เฮ้ยมันกระพริบปะเนี่ยกระพริบปะเนี่ย มันไม่มาใช่ไหมไม่มาใช่ไหม มาตายจะบอกให้ เนี่ยห้องแบบนี้แหละที่กาแฟอ่ะ <coughs> ที่กาแฟมันทำหนูใช่ปะ กาแฟมันทำอย่างนี้กาแฟอ่ะอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วก็แล้วก็ฉันอ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วกาแฟอ่ะมันแบบมันแบบมันจะไม่รู้ว่าอันนี้ยังไงอุ้ยฉันได้ไฟฉายอุ้ยได้ไฟฉายได้ไง ได้ไฟฉายได้ยังไงอ่ะเป็นอะไรมากปะ ปะไป จะมาดูซ้ำอีก หาห้องสิบห้าก่อนไม่ใช่ ห้องสิบห้าเอาไม่ใช่เอา โอ้ไปตรงที่มีสกายโอ้ ผิดหมดเลยไปอะไรมากปะ ปะไป ถ้าดูว่าห้องสิบห้าแล้วไปห้องสิบหก ทุกคนขาดตั้งแต่ขาด รัดมา เรียบร้อยมา เปิดไฟฉายได้นะจ๊ะเพราะว่าฉันมีไฟฉายแล้ว ไฟฉายแล้ว โอ้ยสามร้อยเก้าสิบค่ะทุกคนสามร้อยเก้าสิบสามเก้าเลยสามเก้า เอา มันไม่มีกุญแจไปอะไรมากปะ ถ้าทำกุญแจแตกว้ายไปอะไรปกปะ ก็ได้ยาอีกเนาะไปห้องสิบแปด สิบแปดปะ ปะไป เอาแล้วกระโดดก่อนหยุดขอย้อนกลับไปเปิดก่อนย้อนกลับไปเปิดย้อนกลับไปเปิด ขอย้อนกลับนะย้อนกลับไปเปิดก่อน อึ๊บอึ๊บไปเปิดไปเปิด เร็วไปเปิดสิ ทำไมมันไม่เปิดวะ โอ้ มันเยอะเลยขนาดนั้นนะมันเยอะเลยขนาดนั้นน่ะ แล้วฉันทะลุห้องได้ด้วยนะแต่ฉันเห็นห้องชัดเจนเลยเนี่ยชัดเจนอะชัดเจนอะ ไปเถอะ ตอนนี้เสียเวลาว่ะ ไป เปิดกุญแจ เอ้า แล้วจะกดตรงเกมแล้วกุญแจมันได้ยังไงอะ ขาดนะขาดนั่นแหละขาดขาด ไปห้องสิบเก้า อะ สิบเก้าแล้วมายี่สิบสามไม่หรอแต่จริงๆมีห้องอีกแหละ เก้าก็ลงยี่สิบสี่ยี่สิบ อุ๊ยอันนี้อันนี้น่าจะใช่แต่ว่ายังไม่เปิด ถ้าเปิดเมื่อไหร่น่าจะตายได้เลยอะ ประตูเอ้า นี่ฉันจะตกโกนอีกแล้วเป็นอะไรมากปะ โอ้ทำไมฉันมาไม่อยู่ห้องนึงได้เจ็ดร้อยแล้ววะ เจ็ดร้อยห้าสิบไปหรอเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดห้านั่นแหละเจ็ดห้า มันมีห้องสิบแปดด้วยอ่ะทำไมมีหลายห้องจังเลยอ่ะ จะมาโดนจะมาใช้สะเดาะกรซ้ำอีก เหมือนฉันได้ยินเสียงกับพี่แบบ เอาคนไปสิ ทำไมมันไม่เข้าไปวะ โอ้ยนี่มีจะมีอีกแล้วเหรอโอ้ยไอ้สามอันนี้เหมือนซื้อมาเลยอะ แล้วฉันกดเมื่อกี้ตรงนี้ได้ไงอะ ไป ตรงนี้ไม่น่าใช่ตรงนี้ตรงนี้ กดรูห้องยี่สิบเอ็ด อันนี้เอาไปแล้วอยู่ตรงนี้เท่านั้น ตรงนี้เท่านั้นแหละ ขอให้รอดถึงห้องโอ๊ย อีกแล้วนะ ไปห้องนี้ยี่สิบสอง รัดมาแน่นอนห้องนี้ปกติห้องนี้รัดมาเนาะ ถ้าเสียงดังขึ้นน่ะ มาไหมหรือว่ามามวย ไม่มานะ เปิดเก๊ก่อนเปิดเก๊ เปิดเก๊เปิดเก๊ได้แปดร้อยยี่สิบค่ะทุกคนแปดร้อยยี่สิบแปดสองนั่นแหละแปดสอง เคย ห้องนี้ ยี่สิบสามไปแล้วยี่สิบสี่ เอาทางเดินอยู่นี่รันมาแน่เลยห้องนี้ เฮ้ยจริงด้วย ดีนะเขาคงทันโอ้โห ถ้าจะไปอยู่นู้นนะตายแล้วฉันตายแล้วเข้ามาทันเข้ามาทันอยู่ยังรอดอยู่ยี่สิบหก ไอ้ก็ยี่สิบห้าถึงครึ่งหนึ่งแล้วนี่ ไป เอาไปสิ ทำไมมึงไม่ไป แล้วฉันได้ยินเสียงไฟด้วยนะ เป็นอะไรมากปะ เดี๋ยวห้องนี้ก็ว่างเกินเป็นอะไรมากปะ ปะไป ยี่สิบเก้า ปกติห้องพวกนี้มีไม้กางเขนไม่ใช่หรอกางเขนกางเขนนั่นแหละกางเขน ไม่มีหรอก อุ้ยห้องนี้เอาเดินไป ดูก็ตายหรอก โอ้อ้าวอ้าว ตายดับไปหมดเลยค่ะทุกคนเอ้าจริงรันมาแล้วมันดับนี้ได้ไงอะ รันมาปั๊บดับเลย มาแล้วดับเลยเหรอ โค้งท่อโอ้โหยากแล้วยากแล้ว อืมมีสิอีกไหมไม่มีใช่ไหม อุ้ย ขอถ่านได้ไหมถ่านก็จะหมด ขอถ่านได้ไหม โอ้แบตเตอรี่ฉันเหลือเยอะแบต หาพวกนี้ก่อนดีกว่า อันนี้เพิ่มเลือดได้ด้วยนะ แต่ใช้ไปก่อน โอ้โหทางยาวอีกเป็นอะไรมากโอ้เจอแล้ว สุดท้ายแล้วก็กลับไปทางเดิมนะคะคือเมื่อกี้อะรัดมาหาฉันใช่ปะแล้วฉันไม่ตายค่ะทุกคนคือฉันอะไม่ตาย รัดมาค่ะทุกคนขาดนั่นแหละค่ะ คือรัดมารัดมา แล้วก็ฉันอะไม่ตายเลยเพราะว่าฉันอยู่ในห้องอันนั้นถ้าอยู่ถ้าจะอยู่ห้องนี้ฉันก็ตายไปแล้วมาห้องนี้ในอะไร เดินไปสิ ทำไมมันไม่เดินไปวะ เอาวิตามินอีกแล้วเหรอกินเกียร์หนึ่งปิ๊บ เออกินแล้ววิ่งเร็วเหมือนนีซิกเลยอะนีซิกนีซิกเออ โอ๊ยวันนี้มันนีซิกจริง เจออีกแล้วจะมาเจอซ้ำอีก กินไปสิ ทำไมมันไม่กินวะ เอาห้องนี้อะไรอะ จำไม่ได้แล้วว่าห้องนี้อะไร โอ้โหโอ้โหของเยอะของเยอะห้องเยอะขนาดนี้โหยากแล้วยากแล้ว อันนี้ใช่ไหม อุ้ยไม่ใช่เสียงดังด้วย ตรงนี้ใช่ไหม อาจจะใช่นะ ห้องนี้น่าจะใช่นะคะทุกคน ไป เย้ใช่ด้วย ไป กับโมโทรมาไม่เป็นไรหรอก ได้เงินมาหากุญแจไม่เจอเลยอ่ะ คราวนี้สว่างนะสว่างเลยค่ะแบบ อุ้ยสว่างขนาดนี้หาง่ายนะเนี่ย ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเอาไฟฉายมาเปิดแล้วโอ้ตรงนี้มืดมาก ตรงนี้มืดโอ้ยตรงนี้มืดจะเห็นละเห็นแล้ว เห็นละมีกุญแจกุญแจ เปิดไปสิ ทำไมไม่เปิดวะ แล้วกลับไปทางเดิมถ้าจำไม่ได้มาทางไหนมันหลงทางอะค่ะทุกคนมันยากอะ ต้องมาตรงท่อเอาทางนี้อึ๊บไป เจอแล้ว ขึ้นไป เอออันถ้าอันที่สามกินเข้าไปอาจจะเพิ่มเลือดก็ได้นะแต่ว่ามันยังไม่กินหรอก สามสิบสี่ เอาไม่เจอซิกเลยเหรอ ไม่เจอก็ดีแล้วสิจะได้อย่างนี้ง่ายๆหรือว่าเจอแล้วไม่จริงเจอแล้วมันจะไม่มีลูกตาไม่ใช่หรอโอ้ยยากแล้วยากแล้ว เจออีกไหมเนี่ยกุญแจไหมอ่ะกุญแจอยู่ไหนกุญแจตรงสกายแน่เลยอ่ะ เอากุญแจหาย กุญแจไม่มีเหรออ๋ออยู่ใต้ กุญแจหายไปไหนอยู่ใต้นี้หรือเปล่า ปกติกุญแจมันต้องมีไม่ใช่เหรอไม่ได้มันงานไหนหาไม่มีอ่ะ อ๋ออยู่นี่เออหาไม่เจอเนาะ เฮ้ยสกายฉันรู้ละรันฉันรู้ละ ห้องนี้รันมาแน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ไฟมันกระพริบแบบเหมือนรันมาเลย ปิ้วเปิดไฟ ไปห้องสามสิบเก้า ฉันรู้ว่าห้องสามสิบเก้า โอ้ยเจอง่ายจังเลยสามสิบเก้าโอ้โห มีซีจะรอดไหมเนี่ยปิดเสียงนิดนึงนะเพราะว่าไม่อยากเปิดเสียงดังไม่งั้นมันตกใจทุกที มาฉันจะรอดไหมหนูจะรอดมวย จะรอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ยไป ไป กิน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 โอเค เร็ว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  สี่สิบเอ็ด โอเคตรงกลางรู้เลยถ้าถ้าซ้ายตรงขวาไม่มีอ่ะ เดินไปก็ตายเอาหรอก เอ้าห้องซ้ายโอ้ย แล้วต้องไปถึงห้องขวาเนี่ย เป็นอะไรมากปะ เออไม่ต้องกินก็ได้เว้ย ไม่ต้องกินก็ได้เว้ยแต่นะ อืมเกือบโดน เอาแล้วที่นำพ่อมึงเหรอ ดีนั่นถ้ามันในห้องเนี้ยกูตายไปแล้วไปห้องสี่สิบหก โอ้ใกล้มาก เราเพิ่งมามืดเลยเหรอกูสามีซิกมานะเว้ย สี่สิบหกก็ต้องสี่สิบเจ็ดสิอันนี้ห้องประตูสุ่มโอ้ย สุ่มได้ตู้ไปอะไรมากปะ ไป จะไปอ่ะ จะไปเอ้ยสิกมาไอ้รันมาใช่ปะ ใช่ปะ มันก็พีบอ่ะมันจะใช่นะ
Three, two, one. K O.
อ้าว พูดไม่ทัน เอาเกือบผ่านเลยว่ะ อะไร อ่ะ คิดว่าร้านไม่มาซะอีก โอ้โห เดี๋ยวลูกกี้เข้าตู้ไม่ทันด้วยอีกนิดเดียวเองอะ อะไรวะอีกนิดเดียวเองถ้าฉันกดร้านไม่มาอีก ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ย คิดว่าคิดว่าฉันน่าจะอัดตู้ทันอันเนี้ยไม่ทันนะ อะไรวะ เกือบผ่านเลย เกือบเจอ figure แล้วว่ะ เป็นอะไรนักวะ เกือบเจอ figure เลยไม่เป็นไรหรอก โอเคถึงแล้วว่าแต่ว่ามันใกล้ห้องห้าสิบมากก็ตายเข้าสี่สิบแปดก็พอ โอเคค่ะทุกคนก็เป็นอะไรก็บ้างคะหลังจากที่เราได้มาเล่นเกม Roblox แบบจอยถ้าใครอยากให้ฉันที่หนีแล้วให้เธอชอบฉันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้ามันมาอ่านกันใหม่นะบ๊ายบาย ถือว่าทันตาก็ไม่เป็นไรหรอก